วันนี้นะครับมาทำ flight เกาสงนะครับ ซึ่งเป็น flight กัปตันพี่ทอมนะครับ หรือร้อยโทป้อมในเรื่องของ Hunger นะครับ
ว่าเลย
นานๆทีจะได้เจอแกนะครับ ดีใจมากที่ได้เจอครับวันนี้
รถท็อปแทนเก่านะ
ใครที่ยังไม่ดูนะครับ ไปดูได้ใน Netflix ครับ
ก๊อปปี้ค่ะ
Hunger ครับผม
แอล โอ
เดี๋ยวตอนนี้เรารอ
หลง
รถดัน
ประมาณเท่าไหร่
ดันเครื่องถอยนะครับ
อามอามตอนนี้เอ่อแพ็คไปคันสุดท้ายเพิ่งถึงเครื่องนะผู้โดยสารกำลังทยอยขึ้นเครื่องแล้วก็กระเป๋าเดี๋ยวโหลดอีกสองพาร์ทไม่น่าเกินนาทีหนึ่งห้า
ก๊อปปี้ครับผมมีรถดันหรือยังอะครับ
รถตั้งมา standby แล้วจ้า
ขอบคุณครับ
พี่โมครับคันสุดท้ายถึงนาทีนี้ค่ะ
ใกล้ถอยแล้วนะครับทุกคน
ก๊อปปี้จ้า
มีหลายคนนะครับสงสัยว่าพนักงาน Ground Staff ของสายการบิน ที่อยู่ที่ gate ทำหน้าที่อะไรบ้าง อันดับแรกเลยมาถึง gate นะครับ คนที่เปิด gate จะต้องวางป้าย flight ป้าย ดี จี อาร์ ต่างๆ แล้วก็ปริ้นเอกสารให้กับลูกเรือ หลังจากที่ลูกเรือเข้าไปแล้วอ่ะก็จะมี staff หนึ่งคนนะครับ ถามลูกเรือว่าพอจะได้เวลาบอร์ดนาทีเท่าไหร่ หลังจากที่ลูกเรือได้แจ้งเวลาบอร์ดนะ ก็ทำการบอร์ดผู้โดยสารขึ้นเครื่อง โดยที่เราจะต้องให้ผู้โดยสารโชว์ boarding pass กับ passport นะครับ matching match กันนะครับ เพื่อ ident ว่าชื่อผู้โดยสารใน passport กับ boarding pass มันตรงกัน หรือเป็นคนคนเดียวกันนั่นเองนะครับทุกคน บางคนเขาไม่เข้าใจว่าทำไมต้องให้ต้องให้ดูบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ต บัตรประชาชนก็ domestic นะครับ ส่วนอินเตอร์ก็ใช้พาสปอร์ตนะครับ ที่ต้องให้ดูเพราะว่า หนึ่ง บางทีอะ staff ที่เคาน์เตอร์หรือว่าผู้โดยสารอะอ่าเอาง่ายๆคือ staff ที่เคาน์เตอร์อาจจะแบบ human error แล้วก็เช็คอินผู้โดยสารผิดคนอะไรเงี้ย มาผิด flight อะไรก็ก็มีนะครับ มี
แอล โอ หกแปดแปดคะเครื่องถอยยังคะ
นานๆครั้งนะครับ แต่ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเราก็ก็เลยต้อง matching นะครับว่า
หกแปดแปดถอยห้าห้า
ชื่อผู้โดยสารใน boarding pass กับ passport ตรงกันไหม
ครับ ยังกลับห้าหกครับ
คนคนเดียวกันไหมนะครับ เพื่อให้ flight ราบรื่นนะครับ ให้ flight ราบรื่น
เครื่องถอยห้าห้าหรือว่าห้าหกอะคะ
เครื่องถอยห้าหกครับ
โอเคเดี๋ยวเรารอ flight รอเครื่องถอย
ก๊อปปี้ค่ะกำหนดกี่นาทีเท่าไหร่คะ
สักครู่เดี๋ยวโทรไปนะครับ
ก๊อปปี้ค่ะ
ใครที่สงสัยเรื่อง Ground Staff ก็สามารถถามได้ แล้วก็ใครที่สนใจอยากทำงานนี้ น้องๆที่แบบจบใหม่ๆอยากทำงานนี้ก็สอบถามเข้ามาได้ หรือว่ามาสมัครที่บริษัทสายการบิน หรือว่าบริษัท outsource ต่างๆได้ ของผมตอนนี้อยู่ outsource นะครับ เพราะว่า เอ่อ ไม่ได้ไปตัวจริง เพราะว่าก็มีหลายอย่างเนาะ มีทั้งหลายๆเรื่องแหละ แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับ รอนานมากครับ ตอนนี้กัปตันก็ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ด้านขวามือครับ ทุกคนน่าจะเห็น เห็นไหมไม่รู้ ไม่เห็น
ก็ผู้โดยสารคนสุดท้ายเข้าภายในนี้นะคะ
ถ้ามองแบบนี้มองเห็น แต่ว่าพอมองในโทรศัพท์อะ มองในกล้องมันมองไม่เห็น ตอนนี้เครื่องยังถอยไม่ได้ เพราะติด Emirates ข้างหลังนะครับ กำลังเข้าใน ใน ในที่จอด หรือว่าเข้าที่ ที่เกตนะครับ ที่งวงช้าง แบบนี้ก็เลยต้อง standby รอถอยนะครับ เอ สามแปดศูนย์ ครับ ข้างหลังใหญ่มาก ถอยแล้วโอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ แบบไม่ คือช่วงนี้ไม่มีเวลาถ่าย ไม่ ไม่ ไม่มีเวลาตัดต่อด้วย ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปลง ต้องขออภัยทุกคนด้วย สวัสดีครับ